นายอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมระหว่างกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกับสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ความร่วมมือครั้งนี้มุ่งเน้นการพัฒนาครอบครัวไทยไร้บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อเสริมสร้างสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็งโดยเฉพาะการสร้างต้นแบบพ่อแม่ที่ไม่สูบบุหรี่เพื่อเป็นเกราะป้องกันภัยจากบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กและเยาวชน นายอนุกูลระบุว่าแม้ตัวเลขผู้สูบบุหรี่ในไทยจะลดลงกว่า สิบ ล้านคน เหลือราว เก้าจุดแปด ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้ากลับเพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ด เท่าตัว โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กต่ำกว่า สิบห้า ปี ซึ่งพบว่ามีแนวโน้มเสี่ยงสูงจากพิษนิโคตีนที่ส่งผลต่อการพัฒนาการสมาธิและอารมณ์ ที่ผ่านมากระทรวงพม.ได้มีการขับเคลื่อนงานป้องกันผ่านหลายกลไกทั้งการคุ้มครองเด็กการเอาผิดร้านค้าใกล้สถานศึกษารวมถึงการปรับปรุงกฎหมายคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว ปลัดพม.ย้ำว่าบ้านต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าและการป้องกันต้องเริ่มจากครอบครัวโดยรัฐพร้อมทำงานร่วมทุกภาคส่วนเพื่อพัฒนาเด็กไทยให้เติบโตอย่างมีคุณภาพในสังคมปลอดภัย